มาถึงแล้วค่ะเ,เพื่อนๆนี่ค่ะเรอยัลไทยสปาลองนวดไทยนะคะเดี๋ยวลองดูซิว่าจะเป็นยังไงฮัลโหลเดสไอบุ๊กย่ใช่โอเคเอาไวรับเล์นะไทยย่าเอ่อทั้งทั้งฮาวมาร์นะ1007 right โอเค1510 1 7 e s e v เ name or number number no no number no problem tassani เนะ p a m e n t now okay. <S <S <Okay. S 2> 1700, ทั้งหมดคือพันเจ็ดร้อยรูปีพันเจ็ดร้อยพตั้งหกพั พันเจ็ดพันเจ็ดนี่ค่ะสองพันนี่ค่ะในสปาโอเค t ั a ง k you ว <Thank you. S 1> จ่ายเงินก่อนค่อยนวดอย่ามีค่ะขังไปสปานี่ค่ะมีห้องทำง,งาน รูมดรเครูมเมยค่ะว่าห้อเารับที่มันทโอเคเขาคงให้เลือกค่ะว่าห้องแบบไหนอิสโอเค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 เคอเคโอเคโอเคอเคโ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 อโอเคเคโคโอเคเคโอเอเคโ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 อเคเคโโอเคเคโอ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 เเอเอเคโอเคโออเเคโออเเคโโอเคโอเคโอเอเอเคโอเคโโอ I want to go to the toilet. ฮ่า o k เค Thank you น okay. ี่ค่ะอันนี้เราจะเป็นห้องสปานี่ค่ะอันนี้จะเป็นห้องนวด o อยเดี๋ยวเราห้องนวดเราจะเป็นห้องนี้ค่ะนี่ค่ะนี่คือห้องนวดไทยโอเค